โลกเรานะครับก็ประกอบไปด้วยน้ำกว่าสามส่วนสี่ของทั้งหมดเลยนะ ก็จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกนะครับที่หลายๆ ครั้งเนี่ยก็จะมีการค้นพบสิ่งประหลาดต่างๆที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำตั้งแต่ซากเมืองที่สูญหาย อสูรที่เป็นที่มาของสัตว์โบราณ หรือแม้กระทั่ง ยู เอฟ โอ ฮะ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับเรื่องราวของสัตว์ลึกลับพิศวงที่มนุษย์เราเนี่ยได้เจอกันภายใต้น้ำสีมรกตเหล่านั้นกันนะครับ เรามาเริ่มจากเรื่องอะไรที่เพื่อนๆน่าจะชอบกันดีกว่า นั่นก็คือตำนานสัตว์ประหลาดฮะ เคยได้ยินเรื่องตำนานถ้ำพญานาคหรืออะไรต่างๆที่อยู่ใต้น้ำแล้วเชื่อว่ามันมีจริงไหมครับ หรือว่าตำนานอะไรที่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาเล่ากันมาเทือกๆนี้ฮะ ตำนานเหล่านี้นะครับถ้าหากเราฟังผ่านๆเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนกับเรื่องเพ้อเจ้อหลอกเด็กใช่ไหม เช่นเดียวกับที่ประเทศเม็กซิโกครับที่ชาวมายาเนี่ยเขาจะมีตำนานโบราณกล่าวถึงถ้ำใต้น้ำแห่งหนึ่งที่จะมีสัตว์ประหลาดมีตัวเป็นงูแล้วก็หัวเป็นม้าอาศัยอยู่ครับ ซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับมันจะคอยจับคนที่หลงลงมาไปกินในถ้ำใต้น้ำนี่นะก็เป็นหนึ่งในตำนานคลาสสิกที่คนโบราณเม็กซิโกเนี่ยเขาเชื่อกันมารุ่นต่อรุ่นเลย ก็เลยทำให้หลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าไปเหยียบยังถ้ำใต้น้ำแห่งนั้นฮะ จนกระทั่งวันหนึ่งก็มีทีมนักสำรวจใจกล้าดำลงไปในถ้ำต้องห้าม แล้วก็พบว่ามันไม่มีงูอะไรอยู่ในนั้นเลย ทว่าสิ่งที่เขาเจอนะครับกลับเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นอีก นั่นก็คือถ้ำแห่งนั้นนะฮะมันมีซากโครงกระดูกมนุษย์อยู่มากมายแล้วก็เพียบเลย แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ซากธรรมดาด้วยนะฮะบางศพนี่ก็เป็นกะโหลกที่แบบหัวยืดยาวผิดมนุษย์กันเลย จะเป็นไปได้ไหมว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันเคยเป็นที่ที่เขาทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างของชาวมายาโบราณฮะแล้วเขาก็เลยแบบสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อกลบเกลื่อนหลอกไม่ให้คนโผล่มาที่นี่ไง ซึ่งไอ้กะโหลกที่มีหัวยาวๆแบบนี้นะครับเขาสันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดจากการยืดหัวฮะที่มันก็มีการทำกันในหลากหลายชนชาติเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างอย่างเช่นพวกเป็นบุคคลพิเศษหรือว่าชนชั้นสูงฮะเขาก็เลยต้องทำให้ร่างกายของตัวเองเนี่ยดูแตกต่างจากคนอื่นไปแต่ที่มายานี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นจากการทรมานหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นสถานที่ที่กักกันของคนที่เป็นโรคประหลาดครับซึ่งไอ้โรคนี้เนี่ยอาจจะทำให้หัวของพวกเขาถูกยืดมาแล้วชาวเมืองก็มองว่ามันเป็นแบบพวกโรคประหลาดไงกลัวจะแพร่มาในชนเผ่าใช่ไหมก็เลยขับให้เขาไปอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ฮะแล้วก็ปล่อยให้เขาตายไปเองในถ้ำนั่นเอง ซึ่งทฤษฎีนี้นะครับมันก็ยังเป็นทฤษฎีที่หาข้อสรุปไม่ได้นะ แล้วเราก็อ้อมโลกมาฝั่งตะวันออกกันบ้างดีกว่า กับตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นฮะที่มันจะมีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่เพียบเลยและในนั้นเนี่ยมันก็จะมีเกาะหนึ่งฮะชื่อว่าเกาะโยนากุนิ ซึ่งถ้ามองผ่านๆแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าหากดำลึกลงไปใต้น้ำนะครับมันจะมีซากกองหินขนาดมหึมาเลยฮะที่ว่ากันว่ามันอาจจะเป็นเมืองที่จมลงไปใต้สมุทรเมื่อกว่าพันปีที่แล้ว แต่บางคนนะครับก็บอกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมากกว่า เจ้าสิ่งนี้นะครับถูกเรียกว่าพีระมิดใต้น้ำแห่งโยนางูนิฮะ ซึ่งมันถูกพบครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก โดยผู้เชี่ยวชาญทางธรณีวิทยาใต้น้ำคนหนึ่งของโอกินาวะนะครับ มีชื่อว่ามาซากิคิมุระฮะ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ค้นพบเนี่ยเขาก็รู้สึกหลงไหลในตัวของมันอย่างมากขนาดที่ว่าแบบต้องดำน้ำลงไปคลุกคลีกับซากนี้ถึง สิบห้า ปีเลยนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็สรุปได้ว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างฮะที่เกิดขึ้นมาจากเงื้อมือของมนุษย์อย่างแน่นอน ซึ่งเขาก็เอาไปเชื่อมโยงกับทวีปมูนะฮะ หนึ่งในทวีปที่หายสาบสูญที่คล้ายๆกับแอตแลนติสนี่แหละ ที่ว่ากันว่ามันได้หายไปจากการแผ่นดินไหวครั้งใหญ่แล้วก็มีสึนามิพัดเข้ามาเมื่อกว่า ห้าพัน ปีที่แล้วนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ตาม ซึ่งถ้าหากเรามองดูดีๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีเหมือนกับตึกราบ้านช่องอะไรมากมายเลยฮะ คิมุระซังยังบอกนะครับว่ามันมีซากหินบางอันเนี่ยมันคล้ายๆกับรอยสลัก ที่คิมุระซังก็บอกว่ามันเป็นรูปแบบหมูหมากาไก่อะไรมากมายบางทีก็มีหน้าคนนะฮะ แล้วเขาก็ยืนยันว่าเนี่ยจะต้องเป็นฝีมือของมนุษย์เป็นอารยธรรมเก่าแก่ของญี่ปุ่นเราอย่างแน่นอนว่าฮ่าฮ่าฮ่า ทว่าสำนักกิจกรรมทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะครับ เขาก็ได้ออกมาบอกว่าใจเย็นๆคิมุระซัง เราคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมากกว่านะ คือไอหินแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วโลกนะ แล้วที่เห็นเป็นหมูหมากาไก่อะไรนั่นน่ะ มันก็น่าจะเหมือนกับการใบ้หวยมากกว่านะเด้อ นอกจากนั้นนะครับ มันก็ยังมีนักธรณีวิทยาอีกหลายคนนะ ที่เขาได้ดำน้ำสำรวจเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็พูดเหมือนกันเลยว่ามันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากธรรมชาติ แต่กระนั้นก็ตามนะครับ มันก็ยังไม่มีข้อสรุปแน่นอนว่าไอ้เมืองใต้น้ำแห่งนี้เนี่ย มันเป็นเมืองจริงๆหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็จะเป็นที่ดึงดูดนักดำน้ำแล้วก็ผู้สนใจเรื่องลึกลับฮะ ให้มาพิสูจน์กันด้วยตาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลย แต่แม้ เมืองใต้น้ำเองมันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องราวของแม่น้ำหรือว่าน้ำตกที่อยู่ใต้น้ำอีกทีเนี่ย เพื่อนๆจะเชื่อกันไหมครับ นี่นะครับเป็นหนึ่งในเรื่องอัศจรรย์ที่หลายคนเนี่ยไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นเลย มันจะมีสถานที่หนึ่งครับที่ประเทศเม็กซิโกชื่อว่าเซไนแต่อังเกลิตาแปลว่าถ้ำใต้น้ำแห่งนางฟ้าตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งที่แห่งนี้นะครับปกติก็จะเป็นสวรรค์ของเหล่านักประดาน้ำทั้งหลายแหล่แล้วนะ แต่ว่าเขาจะดำลงไปไม่ลึกครับ ก็เพียงแค่ประมาณ สามสิบ เมตรอะไรเท่านั้นเอง ทว่ามีวันหนึ่งครับก็มีเฮียนักดำน้ำใจเด็ดเนี่ยดำดิ่งลงไปลึกกว่า หกสิบ เมตรเลย ก็คงสงสัยว่าข้างใต้เงามืดนั้นนะฮะมันมีอะไรบ้าง แล้วเขาก็ได้เจอกับสิ่งที่น่าพิศวงจริงๆครับ นั่นก็คือมันมีแม่น้ำอีกสายครับไหลอยู่ข้างใต้เลยราวกับว่าเขาไปค้นพบเมืองบาดาลเลยครับ คือมันจะมีโขดหินกิ่งก้านไม้แบบงอกเงยมาเต็มเลย ถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆคงจะสงสัยว่าแล้วไอ้แม่น้ำนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะ เรื่องนี้นะครับก็ต้องเข้าสู่ชั่วโมงวิทยาศาสตร์กันหน่อยละคือของเหลวที่อยู่ในน้ำแห่งนี้นะครับมันมีทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะไปเอาน้ำเค็มน้ำจืดมาใส่ในบ่อน้ำที่บ้านแล้วมันจะกลายเป็นแม่น้ำสองชั้นแบบนี้นะ มันมีอีกปัจจัยหนึ่งครับนั่นก็คือก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือที่เรารู้จักกันแบบภาษาบ้านๆว่าก๊าซไข่เน่านั่นแหละฮะซึ่งมันก็จะมีกลิ่นเหม็นดั่งชื่อแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้คนที่ไปสัมผัสมันด้วยนะครับ แต่โชคดีครับที่ว่านักประดาน้ำที่เขาได้ลงไปเนี่ยเขาใส่เสื้อไว้หมดแล้วก็ไม่ต้องหายใจด้วยไม่งั้นนี่คงจะแบบหากพุ่งใต้น้ำกันเลยทีเดียว ซึ่งก๊าซเหล่านี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเสียครับแล้วก็กระบวนการทางชีวภาพต่างๆมากมายเนี่ยมันก็จะย่อยมันลงมาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้างใต้แม่น้ำแห่งนี้มันจะมีแบบซากอะไรบูดๆเน่าๆเยอะนะเพราะว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากกระบวนการธรรมชาติอีกอย่างครับนั่นก็คือภูเขาไฟนั่นเองซึ่งเมื่อพอรวมๆผสมผสมกันไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดมาเป็นทิวทัศน์ที่น่าพิศวงแบบนี้นั่นเอง ทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่ทำให้เราต้องดุ้งกันมาดีกว่า เคยมีไหมครับที่เพื่อนๆว่ายน้ำอยู่ในสระน้ำแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมีอะไรตามหลังเรามาหรือเปล่าซึ่งจะเป็นพวกฉลงฉลามอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่จะเป็นไปได้ยังไงล่ะฉลามมันเป็นสัตว์น้ำเค็มนี่หรือว่าไม่ เพราะว่าวันหนึ่งในทะเลสาบนูชเตลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับมันก็จะมีนักประดาน้ำอยู่กลุ่มหนึ่งครับที่ลงไปดำน้ำเล่นเนี่ยแหละเสร็จแล้วก็ต้องสะดุ้งเลยครับเพราะว่าเขาไปเจอกับฉลามตัวยักษ์ตัวหนึ่งที่ไม่ใช่แบบแค่ตัวใหญ่อย่างเดียวนะยังมีฟันแบบใหญ่เป้งผิดธรรมชาติอีกต่างหากคือถ้ามันจับมนุษย์ไปเหวยเนี่ยก็คือแบบงาบได้ทั้งตัวไม่ต้องคิดอะไรเลยล่ะ แต่หลังจากที่ได้เจอนะครับฉลามตัวนั้นเนี่ยมันก็หยุดอยู่นิ่งเลยไม่ไปไหนป้าไปแล้วทำไมมันไม่ขยับไปนักประดาน้ำผู้นั้นก็หยุดคิดสักพักนะครับแล้วก็แบบเอ๊ะนี่มันไม่ใช่สัตว์นี่มันเป็นรูปปั้นฉลามและไอ้บ้าตัวไหนเอามันลงมาทิ้งในใต้น้ำตรงนี้เนี่ยที่มาที่ไปว่าฉลามตัวนี้มันลงมาอยู่ใต้น้ำได้ยังไงก็ไม่มีใครเขารู้กันนะครับแต่ว่ากันว่ามันก็เป็น prop ประกอบฉากของหนังสยองขวัญสัญชาติสวิสเรื่องหนึ่งครับชื่อว่าโชอูลาไม่ใช่ช็อกโกแลตนะฮะ มันแปลว่าเรื่องช็อกในทะเลสาบครับซึ่งก็จะเป็นหนังแบบไม่รู้จะฮาหรือจะหลอนดีคือมันจะเป็นหนังสั้นๆทำแนว art art หน่อยครับก็จะเป็นเรื่องราวของฉลามที่คอยไล่ฆ่าคนในทะเลสาบซึ่งตัวฉลามเองเนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นสัตว์ที่มีความรู้สึกนึกคิดด้วยนะเหมือนเวลาเราดูหนังพวกสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนอะไรแบบนี้ฮะ แล้วมันก็จะมีฉากฉากหนึ่งครับที่แอดติดตามากเลยเขาคงอยากจะเป็นเพื่อนกับฉลามตัวนี้ฮะก็ลงไปในน้ำแบบไม่กลัวฉลามเลยแล้วก็ไปยื่นลูกบอลลูกหนึ่งให้ซึ่งมันก็จะเป็นฉากซึ้งๆเหมือนกับพวก อี ที อะไรแบบนี้ฮะแต่สักพักหนึ่งฉลามก็เกิดคิดได้ว่าเฮ้ยข้าไม่ใช่โปเกมอนนี่หว่าเอาบอลไม่ข้าทำไมก็งาบเด็กไปเลยแล้วก็จบด้วยการเลือดสาดฮะซึ่งถ้าใครอยากดูเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะฮะแต่มันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ แต่ที่ลึกลับไปกว่าหนังก็คือไม่มีใครรู้นะครับว่าหลังจากถ่ายหนังเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยทำไมไอ้รูปปั้นฉลามตัวนี้มันถึงมาตกอยู่ในทะเลสาบได้รู้แค่ว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวดำน้ำที่เขาชอบลงมาดูความหลอนกันแล้ว เรื่องต่อมาครับไททานิกชูรักเรือล่มที่เคยเป็นหนังโด่งดังในยุค เก้าสิบ หลายๆคนคงจะแบบก็รู้แล้วนี่ว่ามันเป็นเรือที่จมลงใต้น้ำแล้วมันจะน่าตื่นเต้นตรงไหนล่ะ เรื่องนะครับมีอยู่ว่าไอเรือนี้เนี่ยมันก็ได้จมไปตั้งแต่สงกรานต์ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง แล้วนะฮะ ก็คือมันไปชนกับภูเขาน้ำแข็งอะไรนั่นแหละ แต่ถ้าว่าหลังจากที่มันได้จมไปนะครับมันก็ไม่มีใครอีกเลยที่ได้มาค้นพบมันจนกระทั่งกว่าหลายทศวรรษต่อมาครับในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นี้เนี่ยที่ได้มีทีมนักวิจัยทีมหนึ่งนะครับเขาได้ลงไปสำรวจใต้น้ำเสร็จแล้วก็ค้นพบกับเศษซากของมากมายแล้วเยอะแยะเขาก็ได้ว่ายตามซากนั้นไปครับที่โรยลายเป็นทางจนกระทั่งไปโป๊ะเชเข้ากับเรือไททานิกขนาดมหึมาซึ่งซากเรือนี้นะครับมันก็อยู่ไปใต้มหาสมุทรเป็นหลายกิโลเมตรเลยนะหลังจากนั้นนะครับมันก็เลยเป็นกระแสเลยที่ทำให้เราได้มีหนังยุค เก้าสิบ เรื่องไททานิกในยุคนั้นนั่นแหละแต่มันก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่าจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ยังมีการสำรวจลงไปมุดซากเรือนั้นแบบไม่ขาดสาย ซึ่งสิ่งที่เขาได้พบก็จะเป็นแบบพวกเครื่องโถโอชามกล่องหนังโบราณแล้วก็เครื่องครัวอีกมากมายเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่มนุษย์เราอยากจะเอาขึ้นมาที่สุดเนี่ยก็คงจะไม่พ้นกับตัวเรือหรอกนะฮะซึ่งก็รู้ๆอยู่ว่ามันขนาดหนักมากขนาดไหนนะฮะทว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับก็ไปเจียดเอาเสี้ยวหนึ่งของตัวเรือนั้นมาซึ่งก็มีน้ำหนักปาไปกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัมแล้วนะฮะก็เอามาตั้งไว้บนบกซึ่งหลังจากที่เอาขึ้นมาเนี่ยก็แน่นอนแล้วว่ามันจะต้อง on tour re-comeback กันอีกทั่วโลกเลยแต่ว่าการที่ซากเรือนี้ขึ้นมาโดนออกซิเจนแล้วก็ความชื้นและความไม่แน่นอนของอากาศนะครับก็เลยทำให้มันเนี่ยได้รับความเสียหายไม่น้อยเลยทีเดียวโอเคอสูรก็ไปละซากเมืองสาบสูญก็ไปละทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ยู เอฟ โอ กันหน่อยเป็นไง หลายๆคนที่เคยดูเรื่อง Star Wars มานะครับก็คงจะคุ้นๆกับยาน Millennium Falcon ใช่ไหมฮะที่จะมีลักษณะเป็นยานกลมๆใหญ่ๆ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งแรกเลยครับที่นักประดาน้ำเนี่ยเขาแวบขึ้นมาหลังจากที่เห็นสิ่งนี้ใต้น้ำ เรื่องมันมีอยู่ว่าในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็จะมีทีมนักดำน้ำทีมหนึ่งชื่อว่าทีม X ฮะเขาก็ดำลงไปในทะเลบอลติกครับแล้วก็ไปค้นพบกับสิ่งที่รูปร่างประหลาดคล้ายๆกับยานเลยซึ่งมีความกว้างประมาณหกสิบเมตรแล้วก็สูงหกเมตรนะฮะ ซึ่งมันน่าจะเป็นขนาดที่สามารถเอาคนเข้าไปอยู่ได้เลย ทว่าหนึ่งปีหลังจากที่ได้มีการค้นพบนะครับมันก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยนะนอกจากบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีอายุเก่าแก่มากแล้วก็อาจจะเก่าแก่มากไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ปีเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับมันก็จะมีพวกทฤษฎีสมคบคิดอะไรอีกมากมายครับอย่างเช่นมันอาจจะเป็น ยู เอฟ โอ หรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นอาวุธของพวกชนเผ่าโบราณและแน่นอนครับมันก็จะต้องมีนักธรณีวิทยาที่บอกว่ามันก็เป็นแค่ซากหินธรรมดาที่โผล่ขึ้นมาตามธรรมชาติเหมือนกับไอ้เรื่องญี่ปุ่นที่ได้เล่าไปเมื่อกี้นี่แหละ แต่ทางพี่ที่ลงสำรวจนะครับเขาก็ไม่เชื่อดังนั้น เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ตอนที่เขาไปสำรวจใต้น้ำเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างของเขานะครับมันก็แบบทำงานไม่ได้เลยพออยู่ใกล้ๆนะฮะแต่ถ้าว่าพอว่ายออกมาระยะห่างประมาณสองร้อยเมตรหน่อยเนี่ยไอ้พวกเครื่องเหล่านั้นมันก็กลับมาใช้ได้แบบปกติอีกเลย ก็เลยทำให้คนสงสัยครับว่าภายใต้หินเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องมีวัตถุอะไรที่เป็นแม่เหล็กอย่างแน่นอนเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามันคืออะไร หรือว่าชอบเรื่องไหนที่แอดเอามาเล่ากันมากที่สุดวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมแฟนอาร์ตก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย